สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาแต่งตัวลุคไปทำงานนะคะเผื่อจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ไปปรับใช้หรือว่าไปแต่งตามในชีวิตประจำวันที่ไปทำงานกันค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เขาเลือกมาวันนี้นะคะ เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ได้กับทุกๆความสูงและทุกๆหุ่นเลย อย่างเช่นเขาสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเอง แล้วก็ใส่ก็ว่าก็ดูสูงอยู่ประมาณนึง แล้วก็เออเสื้อผ้านะคะที่เลือกมาวันนี้สามารถนำไปแมทช์ได้กับอีกหลายๆลุคเลย ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับลุคแรกนะคะ อันนี้เขาจะเน้นสีเขียวใส่คาร์ดิแกนสีเขียวข้างในนะคะ ใส่ท็อปสีขาว แล้วก็กางเกงเป็นสีขาว รองเท้าก็เป็นสีขาวๆครีมครีมค่ะ แล้วก็กระเป๋าก็เป็นสีขาวเหมือนกัน ซึ่งตุ้มหูก็ต้องเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ลุคนี้นะคะจริงๆใส่ได้กับทั้งส้นสูงสีขาวกับรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ แต่เขาเลือกรองเท้าผ้าใบมา เพราะว่าจะได้ดูแบบทะมัดทะแมงในการขึ้น บี ที เอส ลง บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เผื่อเดินทางค่ะ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเออไม่ไม่กลัวเมื่อยหรือว่าอยากจะเป็นสาวเปรี้ยวหน่อย ก็ใส่ส้นสูงด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะลุคนี้นะคะเป็นลุคที่สอง ซึ่งลุคนี้อาจจะดูวินเทจนิดนึง คือเขาก็จะเลือกกางเกงที่เป็นสไตล์วินเทจเราก็จะเอวสูงมากแล้วมันก็จะทำให้เราดูเอวเล็ก ตุ้มหูเป็นคู่เดิมเนาะ เพราะว่าคู่เอ้ยไม่ใช่คู่เดิม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคู่ใหม่จะเป็นสีทอง เพราะว่าคือเขาว่าความวินเทจมันจะต้องมีความแบบสีทองทองนิดนึง แต่ว่าตุ้มหูก็จะไม่โบราณมากจะแบบสไตล์โมเดิร์นหน่อย แล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าทรงนี้ ทรงนี้ก็จะดูโบราณโบราณหน่อยสำหรับความรู้สึกของตัวเขาเองจะดูโบราณนิดนึง ค่ะแล้วลุคนี้นะคะเป็นลุคที่สามค่ะ ซึ่งลุคนี้จะค่อนข้างแฟชั่นมากๆมากๆมากๆถ้าเพื่อนๆใส่ไปสมัครงานวันแรกก็คือไม่แนะนำนะคะ <laughs> แล้วก็แต่ถ้าใส่ไปสมัครงานที่ซาฟารีอาจจะได้งานแน่นอน <laughs> ก็คือเขาจะใส่หมวกลายม้าลาย แล้วก็เสื้อลายม้าลายนะคะ ที่แบบเข้าเซตกัน แต่ว่าหมวกอะมันจะมีแบบมีความสีสีชมพู แล้วก็เสื้อจะเป็นสีขาว แต่เมื่อมันลายเดียวกันเขารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ แล้วก็กระเป๋าสีดำ เพราะว่าม้าลายเป็นสีดำเนาะ แล้วก็กางเกงสีดำค่ะ ส่วนรองเท้าค่ะ เขาจะใส่คู่เดิมเป็นรองเท้าคัตชูที่มันจะหัวแหลมมากๆมากๆหน่อย เพราะว่าถ้าหัวแหลมมากมันก็จะดูแฟชั่น แล้วลุคนี้ก็ค่อนข้างแฟชั่นมากๆ ใช่ แล้วก็ตุ้มหูก็ใส่คู่เดิม เพราะว่าคู่นี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโมเดิร์นนิดนึง ทำให้เราดูแบบดูเป็นสาวแฟชั่นมากขึ้น อืม ค่ะ แล้วก็ลุคนี้นะคะ เป็นลุคต่อไป เขาก็ใส่เออเป็นสไตล์วินเทจคล้ายๆเดิมๆเลย แต่ว่าใส่กางเกงเอวสูงมากๆ เพราะว่าช่วงนี้อินกับวินเทจมากๆ แล้วก็ กางเกงสีฟ้าเสื้อสีขาวค่ะ แล้วเสื้อก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่จะมี detail อย่างนี้ แบบน่ารักน่ารักดูฟรุ้งฟริ้งค่ะ แล้วก็ตุ้มหูก็จะเป็นมุกมุกเพราะว่ามันจะได้ดูเข้ากับชุดเหมือนกัน แล้วก็กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าสีขาวกระเป๋าใบนี้คือคุ้มมากๆ แล้วส่วนรองเท้านะคะ เขาก็ใส่เป็นรองเท้าเป็นผ้าใบที่ดูจะส้นปึกขึ้นมานิดนึง อันนี้ของซาร่าไปซื้อได้แต่อาจจะหมดแล้ว น่ารักเหมือนกันคู่นี้ก็ใส่ได้บ่อยค่ะ แล้วก็เวลาเดินไปทำงานหรือขึ้น บี ที เอส นะ ก็จะเดินสะดวกสบายมากเลย แล้วก็ยังดูเก๋ไก๋น่ารักเป็นลูกคุณหนูอีกด้วย ชุดนี้น่ารักมาก แล้วลุคนี้นะคะก็เป็นลุคสุดท้ายแล้ว ลุคนี้เขาใส่กระโปรงทรงดินสอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆซื้อมาเป็นกระโปรงสมัครงาน แล้วก็คุ้มมากๆเลย นอกจากจะสมัครงานได้แล้ว ยังสามารถใส่ไปทำงานได้อีกด้วย เป็นกระโปรงทรงดินสอ ทำให้เรามีเอว แล้วก็ทำให้มีสะโพก แล้วก็ทำให้เราดูตัวแบบตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ แล้วเสื้อนะคะ อันนี้มันก็เป็นคล้ายๆเสื้อเชิ้ต แล้วก็แต่ว่ามันจะมี detail แบบเยอะนิดนึง คือตรงแขนตรงเอ่อตรงไหล่นะคะ ก็จะตั้งขึ้นทำให้เราดูดูเป็นสาวเปรี้ยว ดูเสื้อแบบไม่ธรรมดา แล้วกระดุมอันนี้เขาก็จะเป็นออกแนววินเทจนิดนึง จะเป็นกระดุมเม็ดๆแบบเป็นมุกๆอะค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะตีเกรดส่วนปกก็จะเป็นปกที่ค่อนข้างทำให้เราดูเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ช่วงคอเป็นอย่างนี้นะคะ อกเป็นอย่างนี้ทำให้เราดูดูคอดูยาวดูสง่าขึ้นมาค่ะ แล้วก็ลุคนี้ถ้าเกิดว่าไปสมัครงานก็ได้ไปทำงานก็ได้ถ้าไปสมัครงานเราก็จะดูดูสวยดูลูกคุณหนูขึ้นมาทันที รองเท้านะคะเขาก็ใส่เป็นรองเท้าคู่เดิม เป็นรองเท้าคัชชูที่เป็นหัวแหลมมากๆ ซึ่งมันจะทำให้เราดูเปรี้ยวแล้วก็ดูขายาวขึ้นมาอีกด้วยค่ะ แล้วก็กระเป๋าก็เป็นกระเป๋ามุกใบนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลยใบนี้ก็ซื้อมาไม่แพงซื้อมาจากแพลตินัมแล้วก็คือคุ้มมากนอกจากใส่กับชุดนี้ได้ยังใส่กับชุดอื่นๆได้อีกมากมายด้วยส่วนตุ้มหูนะคะ ก็เป็นตุ้มหูมุกเม็ดใหญ่อันนี้ มันก็จะทำให้ดูวินเทจนิดนึง ซึ่งเข้ากับกระเป๋าด้วย แล้วก็เข้ากับชุดด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็น ห้า ลุคที่เขาเลือกมาแต่งตัวให้ทุกคนดูเผื่อได้เป็นไอเดียให้เพื่อนๆใส่ไปทำงานนะคะ ซึ่งลุคทั้งหมด ห้า ลุคนี้ก็ค่อนข้างจะแฟชั่นนิดนึง จะไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อย plain ๆ แล้วก็เสื้อผ้ากระโปรงกางเกงที่เขาใส่วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆ สามารถเอ่อนำมาปรับเปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกงใส่เข้ากันได้หมดเลย เพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างเป็นสีที่แมทช์ได้เยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย